วัสดีครับอาจารย์ลำแพน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้พาอาจารย์มาตรวจแปลงอีกแล้วครับ
อืม
แปลงนี้นี่จริงๆอาจารย์ลำแพนเข้ามาตรวจเป็นระยะระยะนะทำใบรอบนึง
อืม <laughs>
ทำดอกรอบนึง แล้วก็ติดลูก
ติด ติดลูกหางแย้รอบนึงแล้วช่วงนี้มาดูเป็นไงโอ้ก็ติดลูกดีอยู่พี่ยามอันนี้เป็นพวงมณี
ครับ
เบญจพรรณนะนั้นปัญหาเรื่องการ ร่วงก็จะไม่ค่อยได้รับผลกระทบแล้วอีกอย่างก็ยังไม่มีการแตกใบอ่อนเยอะเนาะลูกก็เลยยังโอเคอยู่เราก็มีแต่งออกบ้างก็น่าจะมีการแต่งอีกหน่อยแหละแต่ว่า โดยส่วนใหญ่ก็การติดลูกก็โอเคอยู่
การกระจายลูกทั่วต้นเลยไหมอาจารย์
ก็ทั่วต้นดีค่ะก็ยังมีรุ่นน้องมาอีกนะซึ่งอันนั้นอาจจะไม่เอาไว้แล้วพี่ยามเพราะว่า
ครับ
ก็ปริมาณลูกตอนนี้ก็โอ้เยอะแล้ว
อยากให้อาจารย์คอมเมนต์เรื่องการตัดแต่งกิ่งทรงพุ่มหน่อยเพราะอันนี้นี่
เยอะ อืม
ผมเป็นคนตัดแต่งมา
<laughs> คอมเมนต์เหรอคะโอ้
เป็นไงบ้างมันดูเป็นไงบ้างอาจารย์เอางี้อาจารย์ว่าทุเรียนเนี่ยควรจะมีการตัดแต่งกิ่งทรงพุ่มไหม
<laughs> ก็จำเป็นพี่ยามจำเป็นเพราะมันเป็นเรื่องของ ทำให้ ต้นมันได้รับแสงกระจายทั้งทรงพุ่มเนาะเพื่อให้การสร้างอาหารโดยใบเนี่ยมันทำงานได้ดีทั่วทั้งทรงพุ่มนั้นการไว้ใบเยอะกิ่งเยอะบางทีมันบังกันนะแสงมันบังกันเนาะ
ครับ
มันก็จะทำให้ประสิทธิภาพของใบที่มีอยู่บนต้นเนี่ยที่เรา สร้างมันมาในช่วงของการทำชุดใบเนี่ยมันก็ทำงานได้ไม่เต็มที่ไงมันก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งก็เป็นใบที่อยู่ในทรงพุ่มและยิ่งไม่ได้รับแสงบ่อยๆนานๆเข้า อายุใบมันก็ไปเสื่อมสภาพได้เร็ว ก็เหมือนกิ่งที่มันไม่ค่อยโดนแดดนี่แหละมันก็ทิ้งกิ่งได้ใบมันก็เสื่อมสภาพเร็วหมดอายุเร็ว แล้วก็จะกลายเป็น ผู้กินอาหารมากกว่ากลายเป็นผู้สร้างอาหารพยายามเพราะนั้นเราก็ต้องพยายามทำให้ทุกใบในทรงพุ่มเขามีโอกาสได้รับแสง แน่นอนว่าในแต่ละตำแหน่งมันได้รับไม่เท่ากันอยู่แล้วแหละเพราะว่าทิศทางของ แสงเนาะแล้วก็ช่วงระยะเวลาเช้าบ่ายมันก็ไม่เหมือนกันแต่ว่าแต่ละใบมันก็ควรจะมีโอกาส ได้ทำหน้าที่ของมันในเรื่องของการ ปรุงอาหารโดยกระบวนการสังเคราะห์แสง ดังนั้นการตัดแต่งกิ่งถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับไม้ผลนะต้องบอกงี้เลยต้องมีการตัดแต่งกิ่งทุกปีเพื่อที่จะหนึ่งสร้างกิ่งใหม่ใบชุดใหม่มาก็ เอาส่วนที่มันเสื่อมสภาพมันตายมันแห้งอะไรทิ้งไปแล้วเราก็เหมือนเรากำลังจะ ให้มันคืนความเยาว์วัยอีกรอบนึงเพื่อเข้าสู่กระบวนการ สร้างดอกสร้างลูกเลี้ยงลูกใช่ไหมคะเพราะนั้นสุขภาพใบก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญการตัดแต่งกิ่งถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากในการทำให้ผล เพื่อที่จะให้ผลผลิตมันได้ทั้งปริมาณและคุณภาพที่เหมาะสม
ครับ บางคนก็บอกว่าตัดแต่งกิ่งแล้วเดี๋ยวไม่มีลูกอาจารย์
เราอาจจะต้องประเมินปริมาณของการตัดแต่งกิ่งด้วยคือมันมีช่วง จังหวะหรือเวลาด้วยนะมันต้องมีช่วงเวลาของการตัดแต่งกิ่ง ในรอบปีที่เราจะต้องทำการตัดช้าบางทีก็อาจจะได้รับผลกระทบในเรื่องของการ สะสมอาหารกว่าจะสร้างใบชุดใหม่ กว่าจะสะสมอาหารที่กิ่งกว่าจะเกิดการออกดอกมันอาจจะใช้เวลานานกว่า นานขึ้นถ้าเราตัดแต่งกิ่งช้า คนตัดแต่งกิ่งแล้วเสร็จตอนพฤษภา ทำชุดใบมาได้เร็วถูกไหมคะสะสมอาหารได้เร็ว ก็มีโอกาสที่จะ ออกดอกได้เร็ว ขณะที่คนตัดแต่งกิ่งอีกคนไปทำเดือนกรกฎาอย่างเงี้ย นั้นการสะสมอาหารมันก็อาจจะช้าลงไป อันนี้เราอาจจะไม่ได้มองถึงเรื่องปุ๋ยเรื่องอะไรเนาะเราเอาแค่เรื่องประเด็นของการเตรียมต้นให้มันพร้อมสำหรับการเข้าสู่ฤดูการผลิต รอบใหม่แค่นั้นเอง
ไปดูต้นนี้หน่อยอาจารย์นี่พันธุ์อะไรเนี่ย
นกหยิบค่ะพี่ยามนกหยิบ
โอ้โหดู
นกหยิบเป็นพันธุ์ที่ หนึ่งในพันธุ์ที่ชอบนะพี่ยาม
โอ้โหเป็นไงการติดรูปไงบ้างอาจารย์ต้นนี้
ถือว่าเป็นปีที่2เนาะก็ติดลูกดีนกหยิบก็จะทรงแบบไหลมันก็จะป้านๆแล้วก็มีหยุบเข้าเนาะ
ครับ
แล้วก็ตรงกลางก็จะป่องออก ผิวก็จะออก เหลืองๆเขียวๆเหลืองๆพอมันแก่ขึ้น
ครับ ไปดูต้นนี้หน่อยอาจารย์
นี่ก็พวงมณีค่ะพวงมณี
ครับเป็นไงบ้าง
ก็เป็นพันธุ์ที่ชอบเพราะลูกไม่ใหญ่มาก
การ ติดรูปไงบ้างต้นนี้
การติดลูกดีโห ต้องบอกว่า โซนนี้เนี่ยมันเป็นโซนที่ลุ้นมากพี่ยามเพราะว่า
ครับ
เราเจอทั้งบานช่วงฝนเนาะเจอหลายๆเหตุการณ์เลยในช่วงที่ ดอกกำลังพัฒนาดอกกำลังจะบานเลยเราก็ลุ้นว่ามันจะติดได้เยอะสักเท่าไหร่ ก็ปรากฏว่า มันไม่ได้เสียหายอย่างที่คิดพี่ยาม
ครับ
นะปริมาณลูกที่เหลืออยู่นะตอนนี้ก็ถือว่าเราต้องเอาออกด้วยซ้ำเพราะว่ามันก็ยังถือว่าเยอะอยู่นะแล้วก็มีรุ่นน้องตามมาอีก
ครับ
ผลผลิตต่อต้นอย่างต้นนี้เราไว้สัก 30-40 ลูกก็เต็มที่แล้วแล้วมีรุ่นน้องมาอีกเห็นไหมคะต้องถามว่ากำลังของการเลี้ยงลูกได้ไหมก็ถือว่ายังได้อยู่แต่บางทีการแต่งลูกก็ช่วยในเรื่องพัฒนาของผลได้ค่อนข้างเยอะเพราะว่ามันก็จะเหลืออาหารไปเลี้ยงลูกอื่นนะเนาะเพราะว่าเราเอาผู้กินออกเพราะนั้นมันก็จะเหลืออาหารการพัฒนาของผลก็จะ
ครับ
ดีขึ้นเร็วขึ้น
อ๋ออันนี้พันธุ์อะไรอาจารย์ต้นนี้
อันนี้ก็นกหยิบ
ไงบ้างนกหยิบน้ำ ถือว่าน้ำนี่มีแสดงอาการขาดอาหารหรือขาดน้ำไหมอาจารย์
โอ้น้ำก็โอเคอยู่นะ
ครับ
มันเป็นด้วยบางคนถ้าไม่คุ้นเคยกับนกหยิบก็จะดูว่าสีมันดูแปลกๆไปนะ
ครับ
มันจะเอาเขียวเขียวใสสว่างสว่าง
โอ้มีต้นที่เราแตกใบอ่อนมาช่วงนี้นะอาจารย์ดู
ใช่ใช่ใช่
พวงมณีดูต้นนี้
มีต้นที่แตกใบอ่อนมา
แตกใบอ่อนมา มีหลายต้นเลยเดี๋ยวจะพาไปดูต้นที่แตกใบอ่อนแล้วมันไม่ติดลูกก็มีนะ
นี่ ใบอ่อนมันเพิ่งมาด้วยนะพี่ยาม
ครับ งี้เอาไงดีใบอ่อนเพิ่งมาอย่างนี้เนี่ย ปล่อยไหม
ก็ ปริมาณก็โอเคน่าจะไปได้อยู่ ทางที่ดีก็ส่งทั้งใบแล้วก็ลูกนั่นแหละแต่ว่าต้องดูว่าพอมันกลางแล้วอ่ะใบมันเป็นยังไงบ้างใบกลางมันก็ไม่ได้ใหญ่เนาะอาจจะด้วยหนึ่งเราเองก็คุมในส่วนเรื่องธาตุอาหารเข้ามาช่วยด้วยมันก็จะพื้นที่ใบไม่ได้เยอะมากไม่ได้ใหญ่มาก สิ่งหนึ่งที่อาจจะสังเกตได้ง่ายว่าผลจากการแตกใบอ่อนในระยะลูกหนึ่งเราอาจจะดูที่หนามก็ได้พี่ยัน
อืมครับ
หนามลูกเป็นยังไงแดงไหมแสดงอาการไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าต้นนี้ถือว่าแตกใบอ่อนมาค่อนข้างเยอะนะคือแตกใบอ่อนกับ
นี่
เบญจพรรณเนี่ย
ต้นนี้ก็แตกอาจารย์ดู
ไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่พี่ยาม
ครับ
แต่ถ้าแตกใบอ่อนกับหมอนเนี่ยก็ค่อนข้างจะ กังวลอยู่เพราะว่าพันหมอนทองค่อนข้างจะอ่อนเอเนาะอ่อนไหวด้วยเลี้ยงลูกในระยะที่มีการแตกใบอ่อนก็นี่ก็ถือว่าเยอะอยู่นะพี่ยาม
โอ้ คุณอาจารย์นี่เขากองไว้ทำไมเนี่ย
50ก็ตัดเขาตัดออกค่ะเขาแต่งออกลูกมันเล็กแล้วมันไปไม่จะไม่ทันลูกอื่นแล้วไงพี่ยาม
โอ้นี่ดู ทำไมเราต้องมีการตัดลูกอาจารย์
แต่งลูก
จ้ะ
ใช่ไหมเราก็ต้องแต่งทรงไม่ได้ไม่สวย แล้วก็บางทีรุ่นเนาะถ้าเราคิดว่ารุ่นที่มันมีอยู่เนี่ยมันเพียงพอกับ ต้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องแต่งออกก็ได้เพราะว่าหนึ่งมันก็ลดภาระของผู้ใช้อาหารบนต้นลงไง
โอ้นี่อาจารย์แตกใบอ่อนอีกแล้ว
ก็แตกใบอ่อน
ระยะผลนี่แตกใบอ่อนนี่มีปัญหาไหมอาจารย์เดี๋ยวมาดูสิ
ระยะผลแต่มันอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะเพราะว่า ด้วยหนึ่งต้นก็ยังมีกำลังคือมีใบที่ เป็นผู้สร้างอาหารที่ยังดีอ่ะยังสุขภาพดีอยู่ใบยังหนาอยู่ใบก็ยังดีอยู่การถอดสีของใบนี่ถือว่าน้อยมากอ่ะมันก็ต้องถึงรอบของการแตกนั่นแหละเพราะมันขนาดนี้แล้วถ้ามันไม่แตกก็จะต้องคิดละ
ใบยังหนาอยู่ ครับ ครับ
โอ้มันเกิดอะไรขึ้นกับต้นทุเรียนเนี่ยไม่เกิดการแตกใบอ่อนเลยเนี่ยเห็นไหม
ทำไมมันแตกมาแล้วมันออกมาไม่กี่ใบเนี่ยอาจารย์
มันมีผู้ใช้อาหาร
อืมครับ
ที่เป็นลูกอยู่แล้วไงพี่ยามเพราะฉะนั้นการพัฒนาของใบ ชุดนี้มันก็อาจไม่ได้ใหญ่มากแล้วไม่ได้เยอะมากหรอกเพราะมันก็แข่งกันเนาะอันนี้สาลิกา
ครับ เป็นไงบ้างอาจารย์สาริกา
เอากลมดิชะสาลิกานี่ก็เป็นพันธุ์ที่ ถิ่นกำเนิดเขาอยู่พังงาเนาะ
ใช่ใช่
ใช่ไหมสาลิกาพังงาปีที่แล้วก็เป็นครั้งแรกเนาะที่ได้กินสาลิกาแต่ว่าไม่ได้เยอะมากหรอก
ครับ
เพราะมันเป็นปีแรกปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่สองนะ เป็นทุเรียนลูกเล็ก อาจจะอันนี้หน่อยก็ตรงที่เม็ดมันโตเนาะ
ครับ
เม็ดมันโตแต่ว่าก็ถือว่าเป็นพันธุ์ที่กินอร่อยนะ ทรงสวยด้วยชอบตรงทรงมันนี่แล้วกลมดีจ้ะมันกลมเลยนะ
ครับ
ชอบทุเรียนแบบนี้
ครับ
แต่ลักษณะมันเหมือนทุเรียนแบบพื้นบ้านเลยนะที่มันหนามแบบแหลมๆทุเรียนทางอินโดทางมาเลอย่างเงี้ย
ครับ ต้นที่แตกใบอ่อนอีกแล้วอาจารย์ผมมันดีเรา
อันนี้แตกใบอ่อนต้องส่งทั้งใบทั้งลูกนะอันนี้ต้องช่วยอันนี้แตกเยอะเลย
โอเค ครับ
อันนี้ถือว่าแตกแล้วก็กลางแล้วพี่ยาม
ครับ โอ้แตกเยอะแตกเยอะดู
กลางแล้ว แตกเยอะแล้วกลางแล้วนะฮะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดให้เขาฉีด ครับ
กลางแล้วใบกลางแล้วอันนี้ก็สาลิกาค่ะมีสาลิกาอยู่6ต้น
เป็นไงบ้างสาลิกา
โอ้สาลิกานี่เรื่องทรงไม่ต้องห่วงเลยค่ะติดลูกดีมากสาลิกาอย่างสาลิกานกหยิบพวงมณีเนี่ยไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่นะ
โอ้นี่ต้นนี้อาจารย์นี่พอดูพอใบมันดีนี่เป็นไงบ้างอาจารย์ลูก
<laughs> โอ้ก็พยายามดูมีใบอ่อนมานิดเดียวใบก็ยังถือว่าโอเคอยู่
ดูการติดลูกสักหน่อยอาจารย์ การไว้ลูก
โอ้ ข้างล่างนี่ก็อย่า20ลูกแล้ว30-40ลูกได้มั้งต้นนี้เดี๋ยวรุ่นหลังก็อาจจะต้องเอาออกนี่ก็สาลิกาโน่นไปดูสาลิกาต้นนี้
โอ้โห
นี่ก็พวงมณีมารอบที่แล้วนี่ มันยังเล็กอยู่เลยนะนี่มารอบที่แล้วมันขนาดนั้นนะมันขนาดนี้เอง
ครับ
โอ้แสดงว่ามันโตเร็วมาก
ภายใน 1 เดือน
ใช่มันโตมาเป็นระยะนี้คือเร็วมากเนาะ
ครับ ครับ ใช่
อันนี้มันดอกบานประมาณ แรกเนาะ30เอาง่ายๆก็1 กุมภานะกับอีกอันหลังก็บาน วันที่1 มีนา
ครับ
เร็วมากขึ้นทรงแล้วอันนี้ก็สาลิกา
แต่ง ครับ นี่มาดูต้นนี้จะบอกว่ามันติดทุกต้นไม่ได้อาจารย์ดูต้นนี้ไม่มีเลยไม่ติดเลย
บอกว่า
นี่ยังไงครับอาจารย์เนี่ยทำยังไงไม่ติดเลยเนี่ย
ต้นนี้ก็
ไหนอาจารย์อธิบายให้ฟังหน่อยที่ทำไมไม่ติดเนี่ย
จะบอกว่าไม่ติดโอ้โหก็พยายามดูร่องรอยของหางแย้ดิ
อันนี้ขั้วเหนียวมาก
ขั้วเหนียวยังมีหางแย้หลงเหลืออยู่ประมาณ
ขั้วเหนียวมากครับ
กี่หางเนี่ยเหนียวแต่ขั้วดิ
มันเป็นไงเป็นอย่างนี้เดี๋ยวอาจารย์ลองดูดิ
โอ้ ก็ช่วงที่มันบานใช่ไหมเราก็เจอช่วงบานเนาะ
ครับ
แล้วก็ฝนผ่าด้วย แล้วก็มันมีเนี่ยเห็นไหมหางแย้อยู่ข้างบนมีดอกกำลังมาอีกแล้วก็มีลูกนึง นี่ก็น่าจะเป็นรุ่นแรกนั่นแหละมั้งที่มันยังเหลืออยู่
ครับ
นั้นบางทีมันก็มีเรื่องจังหวะของสภาพอากาศเหมือนกันนะ
ดูแล้วพอนี่ปุ๊บมาดูต้นนี้นี่ใบอ่อนเยอะไหม โอ้
ชูนใบอ่อนเต็มเลย
โอ้นู่น นี่
แต่ตอนนี้ก็กลางแล้ว
ครับ
ก็ทำใบให้มันแก่เขียวเข้ม ถ้าไอ้อะไรนะ ไอ้รุ่นที่มันยังมีอยู่นี่หางแย้เนี่ยถ้ามันติดหมด อันนี้ก็จะได้สักประมาณกี่ลูกนี่1 2 3 4 5 6 7 8 9โอ้ก็เป็น10ลูกอยู่เด้นี่เดี๋ยวมาดูต้นนี้ฝีมือพี่ยามก่อน นี่
ทำไม
สองต้นสองต้น
ทำไมครับอาจารย์โอ้โหนี่ดูดิ ฝีมือผมก็ทำเป็นนะดูอาจารย์เป็นไงครับเนี่ย หางแย้เป็นไงมั่ง
ไม่ธรรมดาขั้วเหนียวมาก
ขั้วเหนียวมากบอกสักก่อนว่าผมทำขั้วเหนียวมากครับอาจารย์
ทำขั้วเหนียวมากดอกบานผ่าฝนนี่นะ
นี่ นี่ ผมทำไป3 ต้นนะขั้วเหนียวมากอาจารย์ดู นี่
ใช่ใช่นั่นคู่ต้นนั้นอีก
ขั้วเหนียวมากนี่
นนมีดอกมีหางแย้อยู่นนนจุ่มนั้นนางหางแย้สี่หาง เห็นไหมพี่ยาม มีหางแยะ
จะรอดไหมเนี่ยจะรอดไหมเนี่ย
แล้วก็มีดอกอีก2ดอกนั่น
โอ้โหเขินเลยครับเนี่ย
เขินไหม
ใครบอกว่าทำได้บางทีก็ไม่ได้เหมือนกันนะ นี่จะคุยยังไงเนี่ย
มันขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วย นี่ต้นนี้อีกพี่ยาม
โอ้นี่บานโดนฝนใครบอกเราไม่มีวิกฤตเราก็มีเหมือนกันต้อง
นี่มาดูต้นนี้อีก
บอกว่าโอ้ยพี่ยามก็ต้องทำมันได้แล้วบางทีมันก็ไม่ผ่านเหมือนกันนะ
ต้องอาศัยอะไรนะ ต้องมีดวงด้วยนะ
ใช่ ดูนี่เป็นไงบ้างติดไหมล่ะ
นี่ นี่ก็ นี่ก็เห็นไหมไปดูหางแย้ข้างล่าง
เหนียวมากขั้วเหนียว
เหนียวมากขั้วเหนียว ฝนมานี่หายเลย
นี่
นี่ <laughs> ไหนนับหางแย้ที่เหลือดูดิ
ขั้วเหนียวมากครับอาจารย์
1 2 3 4 5 6 7 8
โอ้โห
9 10 11 12 ถ้าได้12ลูกก็โอเคแล้วอะ
ขั้วเหนียวมาก
ก็เหนียวมาก
ขั้วเหนียวมากครับแต่ว่าลูกดิ่งพื้นไปแล้ว นี่เป็นไงอาจารย์ต้นนี้
ใช่ใช่โอ้ต้นนี้ปลอบใจพี่ยามได้อยู่ต้นนี้กับต้นนี้ที่พี่ยามตัดกิ่งเทียบกันไง
ใช่
ใช่ปะ
อืม
นี่ปลอบใจพี่ยามได้เลยเนี่ยไปถ่ายกับต้นนี้เลยดิ
เป็นไงบ้าง
โอ้มีรุ่นหลังมาอีกนะ
โอ้
มีดอกกำลังมาอีกนะ
โหนี่แตกใบอ่อนมาด้วย โอ้โหนี่ดู
ใช่มันก็จะ ทรงมันเนาะ
ครับ ใบอ่อนมาด้วย
ใช่ใช่
เดี๋ยว13 3 13เสมอบวกแม็กสปาร์เข้าไป เขียวปึ๊ด
ต้องช่วยทรงมันกำลังเป็นช่วงของการอันนี้ลูก
ใช่ครับ
ขึ้นทรง
ครับ
เนี่ยใบอ่อนมาเนี่ย
เป็นไงอันนี้ต้นนี้ล่ะ ร่วงเยอะไหมต้นนี้โอ้ยังอยู่ได้อยู่จ้า
อยู่
โอ้
ได้อยู่
นี่ไปเหมือนกัน ไปเหมือนกัน
มันต้นเล็กก็ไม่ต้องไปเอามันเยอะ
ดู
นี่มาดูนี่ เดี๋ยวดูก้านยางข้างบน
เป็นไง พอไหมพี่
อ๋อคุณน่ะ จริงๆลูกเล็กเนี่ยมันแต่งออกเลยนะ
ใช่ครับอาจารย์
มันแต่งออกก็ได้มันจะได้แบบ
ครับ
ไปเร็วๆมันจะได้มีอาหารเลี้ยง โอ้อันนี้ออกจะเยอะไปด้วยนะเนี่ย
นะ
นี่
นี่เหรอ โอ้เนาะ
ใช่ใช่ใช่โอ้นี่เขาหวานอะไรนี่ปุ๋ยอะไร เท้าเหรอ
ปะเท้าปะเท้า วันนี้มันพันอะไรเนี่ย
ฮะ อะไรนะ กลีบสมุดอะไรนะ
โอ้นี่ต้องส่งใบกันน่าดูเลยตอนนี้
ใช่ใช่นี่
ใบไม่ค่อยดีตั้งแต่ตอนนั้นที่เรามาใส่นั่นไงมันก็ต้องใส่อยู่แล้ว เพราะงั้นใบมันก็ไม่ดีอ่ะ
ใช่ใช่ จริงรุ่นหลังไม่ต้องเอาไว้แล้วนี่
ไหน โอ้
เขาก็เอาไว้
โหดู